ครับต่อไปเป็นเรื่องของสถิตินะครับ ในหัวข้อเรื่องของการ วัดการกระจายของข้อมูลนะครับ ซึ่งหัวข้อนี้จะเป็นการกระจายสัมพัทธ์นะครับ การกระจายสัมพัทธ์เนี่ยนะครับ เราเรียนการกระจายสัมบูรณ์ นะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับการกระจายสัมบูรณ์เนี่ยคือไม่สามารถนะครับเปรียบเทียบกับข้อมูล ที่มีสองชุดขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นการกระจายสัมบูรณ์เนี่ยนะครับจะ วัดการกระจายแค่แค่เพียงข้อมูลเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถนำไปเปรียบเทียบกับการกระจายของ ข้อมูลอื่นได้ เพราะฉะนั้นในการเปรียบเทียบข้อมูลตั้งแต่สองชุดขึ้นไปเนี่ยนะครับ เพื่อดูว่าชุดใดเนี่ยกระจายมากหรือหรือน้อยกว่ากันนะครับ เขาจะใช้การกระจายที่เรียกว่าการกระจายสัมพัทธ์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการกระจายสัมพัทธ์คืออะไร คือการวัดการกระจายของข้อมูล โดยใช้อัตราส่วน อัตราส่วนก็คือเอามาต่อกันใช่ไหมครับ มีตัว เศษต่อเศษต่อส่วนหรืออัตราส่วนนะครับ ของค่าที่ได้จากการวัดการกระจายสัมบูรณ์กับค่ากลางของข้อมูลชุดนั้นนะครับ หมายถึงอะไรครับ ถ้าเขียนในรูปของ สูตรก็คือเอาการกระจายสัมบูรณ์ใช่ไหมครับ ที่เราหาได้ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ สี่ตัวถูกไหมครับ ที่เราเรียนไปแล้วนะครับ หารด้วยค่ากลางของข้อมูลชุดนั้นนะครับ ค่ากลางของข้อมูล ซึ่งแน่นอนเขาอาจจะใช้พวก ค่ากลางที่นิยมใช้ก็คือ x bar หรือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเองนะครับ ซึ่งพอเราเอาเอาการกระจายสัมบูรณ์ตั้งหารด้วยค่ากลางข้อมูล จะเรียกว่าการกระจายแบบสัมพัทธ์แล้วสามารถนำไปเทียบข้อมูลตั้งแต่สองชุดขึ้นไปได้ว่า ข้อมูลชุดใดมีการกระจายมากกว่ากันนะครับ อันนี้คือการกระจายสัมพัทธ์ การกระจายสัมพัทธ์มีอยู่ มีอยู่สี่ชนิดนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกก่อน นะครับ เมื่อการกระจายสัมบูรณ์มีพิสัย เพราะฉะนั้นการกระจายสัมพัทธ์ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือสัมประสิทธิ์ของพิสัย นะครับ ใส่คำว่าสัมประสิทธิ์เข้าไปข้างหน้า เพราะเกิดจากการ อัตราส่วนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจะมีคำว่าสัมประสิทธิ์นำหน้า ตัวที่สองก็คือสัมประสิทธิ์ของค่าเบี่ยงเบนควอไทล์ การกระจายสัมบูรณ์ที่ตัวที่สองที่เราเรียนไปคือค่าเบี่ยงเบนควอไทล์เพราะฉะนั้น การกระจายสัมพัทธ์ตัวที่สองก็คือสัมประสิทธิ์ของค่าเบี่ยงเบนควอไทล์นั่นเองนะครับ ตัวที่สามครับสัมประสิทธิ์ของค่าเบี่ยงเบนเฉลี่ย ก็มาจากค่าเบี่ยงเบนเฉลี่ยในการกระจายสัมบูรณ์นั่นเองนะครับ และตัวสุดท้ายสัมประสิทธิ์ของการแปรผัน ก็คงจะมาจากคำว่าสัมประสิทธิ์ของค่าเบี่ยงเบนค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเอง แต่ว่าตรงนี้เขาใช้ สัมประสิทธิ์ของความแปรผันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาสี่ตัวนี้นะครับมาเปรียบเทียบข้อมูลตั้งแต่สองข้อมูลขึ้นไปนั่นเอง ว่าข้อมูลใดมีการกระจาย มากกว่ากันนะครับแสดงว่าการกระจายสัมพัทธ์เนี่ยถ้าเราหาค่าได้ เราสามารถที่จะเปรียบเทียบข้อมูลตั้งแต่สองชุดขึ้นไปได้นะครับ ข้อมูลที่ค่าที่เราได้เนี่ยเราจะบอกว่าข้อมูลใดมีการกระจายมากกว่า กล่าวคือถ้าเกิดค่าที่ใช้วัดการกระจายสัมพัทธ์เนี่ยมีค่ามาก นะครับก็แสดงว่าข้อมูลนั้นก็มีการกระจายมาก นะครับถ้าการกระจายสัมพัทธ์ของเรามีค่ามาก ข้อมูลนั้นก็มีการกระจายมากนะครับถ้าเกิด วัดการกระจายมาแล้วมีค่าน้อยก็แสดงว่าข้อมูลนั้นมีการกระจายน้อยนั่นเองนะครับ แล้วที่สำคัญคือค่าที่ใช้วัดการกระจายสัมพัทธ์ทั้งสี่ตัวเนี่ยเวลาหาค่าได้เนี่ยจะไม่มีหน่วยนะครับเหตุผลที่ไม่มีหน่วยเพราะเป็นอัตราส่วนระหว่างการกระจายสัมบูรณ์หารด้วยค่ากลางนั่นเองก็จะไม่มีหน่วยนั่นเองนะครับซึ่งจะต่างไปจากค่าการกระจายสัมบูรณ์ที่ยังมีหน่วยอยู่นั่นเองนะครับอันนี้คือการวัดการกระจายสัมพัทธ์จะมีทั้งหมดอยู่สี่ตัวหรือสี่ชนิดนะครับ